โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ เราจะมาติดตั้ง Joomla เวอร์ชัน3 กันครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ 3.1.5 ดาวน์โหลดมาเมื่อเช้านะครับ สดๆร้อนๆนะฮะยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับ <laughs> โอเคนะ เวอร์ชัน3 นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ย เราต้องไปสร้างโปรเจกต์ของเราก่อนนะครับ โฟลเดอร์เก็บโปรเจกต์เรา มาตรงนี้ครับ W สีเขียวนะครับ เลือก World Wide Web Directory นะฮะ เห็นนะ World Wide Web Directory มายังครับ เลือกยัง โอเคนะครับ เราจะเห็นอันนี้ของผมมันก็มีอะไรเยอะแยะของเราจะมี 2-3 โฟลเดอร์นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ วิธีการสร้างโปรเจกต์ใหม่ครับ ง่ายๆครับ ก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่นั่นแหละหนึ่งโฟลเดอร์คือหนึ่งโปรเจกต์โอเคนะ มีเงื่อนไขว่า อย่าให้มันมีวรรค โอเคนะชื่อโปรเจกต์เรากับชื่อฐานข้อมูลควรเป็นชื่อเดียวกัน โอเคนะครับ เพราะว่าอะไรครับ คือถ้าอย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ย เราจะรู้ไหมว่าไอ้ โปรเจกต์เนี้ยฐานข้อมูลชื่ออะไร ใช่ไหมฮะ เราควรที่จะตั้ง ชื่อโฟลเดอร์หรือว่าชื่อโปรเจกต์เราเนี่ยกับชื่อฐานข้อมูลอันเดียวกัน ชื่อฐานข้อมูลคืออะไรครับ คือไอ้ตัวที่เราสร้างตะกี้เนี่ย โอเคนะ ที่เราสร้างตะกี้เนี่ยโอเคนะกับชื่อโฟลเดอร์โปรเจกต์เรา ชื่อเดียวกันนะครับ ผมก็จะ new folder ขึ้นมาSSK Joomla 3x นะครับ ชื่อเดียวกันเลย กับชื่อฐานข้อมูลเรา SSKRU RU นะฮะ โอเค Joomla 3x เปิดเข้าไปข้างในครับ สร้างเสร็จแล้วเปิดเข้าไปข้างในครับว่างๆไม่มีอะไรครับ นี่คือชื่อโปรเจกต์เรา โอเคนะครับ ก็ เราก็ทำการ เปิด refresh ดูนะครับหน้า localhost เรานะครับ อันนี้ปิดไปยังอยู่นะ ถ้าปิดไปแล้วก็เลือก W สีเขียวนะครับ แล้วก็เลือก localhost นะฮะ localhost นะครับ เราก็จะเห็น โฟลเดอร์โปรเจกต์เราโผล่ขึ้นมาไหม เจอไหม เจอไหมครับ เจอไหมสีเหลืองสีเหลือง Refresh ยังกด F5 refresh นะฮะมันอยู่เฉยๆมันไม่โผล่ขึ้นมานะ เราต้อง refresh ก่อนนะครับมายังครับ มายังเนี่ยของผมมาแล้วนะครับ SSKRU Joomla 3x เปิดเข้าไปข้างในครับ คลิกเข้าไปข้างในเราเห็นว่างๆใช่ไหม ใช่ไหมครับ อยู่ข้างในมันว่างๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโฟลเดอร์เรา มันว่างๆนั่นเองโอเคนะโฟลเดอร์เรามันไม่มีอะไรเปิดเข้าไปข้างในก็ไม่มีอะไร โอเคยังครับ อันนี้คือการ สร้างโฟลเดอร์เก็บโปรเจกต์เราโอเคนะเราสร้างโฟลเดอร์เก็บโปรเจกต์เรา แล้วเราก็จะเอาตัว Joomla เนี่ยมาไว้ในนี้ โอเคนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือโฟลเดอร์โปรเจกต์เรานะครับมันจะอยู่ที่ D WAMP W W แล้วก็โฟลเดอร์โปรเจกต์เราถ้าผมบอกว่าโฟลเดอร์โปรเจกต์เราก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับโอเคนะอยู่ที่ D WAMP W W ชื่อโฟลเดอร์เราโอเคนะครับนี่คือผมจะ บอกว่าตัวนี้เป็นโฟลเดอร์โปรเจกต์เรา ถ้าบอกว่าโฟลเดอร์โปรเจกต์เราก็มาที่นี่โอเคนะครับ โอเคครับทีนี้กลับมาที่ ตัวที่เราก๊อปมาครับ อยู่ใน Joomla 3นะครับ โอเคนะตัวที่เราก๊อปไปนะครับจะมี component language module อะไรพวกนี้นะครับ มายัง นะครับขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนของการ ติดตั้งตัวระบบของ Joomla แล้วนะครับ Joomla เวอร์ชัน3นะครับ 3.1.5 นะครับโอเคนะฮะ ได้ไหมครับมายัง อยู่ได้ดีใช่ไหมครับเรา copy ไปเอาไว้ที่ได้ดีใช่ไหมฮะ เอาไว้ได้ดีนะเอาไว้ได้ท็อปนะ restart เครื่องมันหายนะครับ ถ้าเป็น โอเคนะครับ บางทีบางเครื่องนะครับถ้าเราเอาไว้เดสก์ท็อปเนี่ย คือเขาจะติดตั้งโปรแกรมพวก Deep Freeze ไว้นะครับเวลา restart เครื่องเดี๋ยวมันหายนะครับเราก็เอาใส่ได้ดีไว้นะครับ โอเคยังครับ เสร็จแล้วนะครับพวกเราเห็นตัวนี้ไหมครับ Joomla 3.15 Stable Full Package เจอไหมครับ มีขนาดประมาณ8 เมกนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะ เปิดตัวนี้ครับขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาครับ แล้วทำการแตกไฟล์นะครับไปที่โฟลเดอร์โปรเจกต์เราที่เราสร้างเมื่อกี้ นะวิธีการแตกไฟล์ก็คือ เลือก extract to นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็แยกไฟล์ไปที่ อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ extract to นะครับแล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นอยู่ได้ดี WAMP World Wide Web ใช่ไหมฮะ D WAMP นะครับ www นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นเป็นโฟลเดอร์โปรเจกต์เรานะครับ ของผม SKRU Joomla 3x เสร็จแล้วกดโอเค มันก็จะแตกไฟล์ไปนะครับ เราไปเปิดดูโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับโฟลเดอร์โปรเจกต์เราเราก็เห็น ไฟล์มันกำลัง มาโอเคนะ กำลังมาแล้วครับ รอเวลานิดนึงนะครับ คือไฟล์มันค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 4,000-5,000 ไฟล์นะครับ อยู่ในนี้ นะครับ โอเค นี้แตกไฟล์เสร็จแล้วเราก็เห็นแบบนี้ครับ โครงสร้างแบบนี้เลย โอเคนะครับ นี่คือแตกไฟล์มาที่โฟลเดอร์โปรเจกต์เราแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ ที่เรา แยกไฟล์มาแตกไฟล์ออกมานะครับ เราก็จะได้โครงสร้างไฟล์แบบนี้ ในโฟลเดอร์โปรเจกต์เรา1โฟลเดอร์คือ1โปรเจกต์1โฟลเดอร์คือ1เว็บไซต์ ถ้าเราจะทำ10เว็บไซต์เราก็ต้องทำ10โฟลเดอร์ โอเคนะครับ1โฟลเดอร์คือ1เว็บไซต์ โอเคทีนี้กลับมาตรงที่ localhost ที่เรารันไว้ที่เราเปิดไว้ครับ index of ตัวชื่อโปรเจกต์เราตรงนี้ refresh ครั้งหนึ่งครับผม เปิด refresh ก็ refresh ได้หลายแบบนะครับ กด ลูกศรนี้ถ้าเป็นGoogle Chrome ถ้าเป็น Firefox ลูกศรมันอยู่ด้านขวามือ โอเคนะ หรือว่ากด F5 ก็ได้นะครับ F5 ก็ refresh ได้เหมือนกัน โอเคนะ นี่คือขั้นตอนการติดตั้ง Joomla เวอร์ชัน3 โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้น เพราะว่าผม ก็เพิ่ง ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ครั้งแรกนะโอเคนะครับ นี่คือขั้นตอนการติดตั้ง Joomla นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ตั้งค่านะครับ ขั้นแรก Joomla บอกว่าให้เราทำการ configuration ก่อน นะครับ ตัวนี้รันขึ้นมาได้ยังครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ก็คือ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ ที่เราจะติดตั้งนะครับ เลือกภาษาก่อนเลยครับ ภาษาไทย มีไหมครับภาษาไทยครับ โอเคนะครับ เลือกภาษาไทยนะครับ มันก็จะขึ้นโหลดแบบนี้กลายเป็นภาษาไทยละ โอเคนะครับ นี่คือภาษาไทย ชื่อเว็บนะครับ เรากำลังจะทำเว็บส่วนตัวนะครับ เราก็จะใส่ชื่อเว็บเป็นชื่อเราเลยนะครับ โอเคนะ ชื่อเราเลยครับ อีเมลของเรานะครับ ชื่อเข้าระบบของผู้ดูแล ใส่เลยครับ รหัสผ่านใส่เลยครับที่เราจำได้ คำอธิบายเว็บก็เป็นคำสั้นๆครับ อธิบายสั้นๆว่า เว็บอะไรนะครับ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ SEO นะครับ Search Engine Optimization นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ ชื่อของเข้าระบบของผู้ดูแลแล้วก็รหัสผ่านตัวนี้จดไว้นะครับห้ามลืม นะครับห้ามลืม เพราะว่าถ้าลืมปุ๊บเราจะเข้ามาจัดการ เว็บไซต์เราไม่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับห้ามลืมนะครับอันนี้ ชื่อนี้ห้ามลืมเลยนะครับ โอเคนะ เสร็จยังครับ นะครับใส่ชื่อเว็บนะครับชื่อเว็บมันจะปรากฏ ถ้าเป็นชื่อโรงเรียนถ้าเป็นโรงเรียนก็เป็นชื่อโรงเรียนถ้าเป็น ชื่อบริษัทถ้าเป็นเว็บไซต์บริษัทเราก็ใส่ชื่อบริษัทนะครับ โอเคนะครับซึ่งหน้าตาของที่เราเห็นเนี่ย นะครับเป็นลักษณะของTwitter Bootstrap นะครับเป็น template Twitter Bootstrap นะครับ เห็นว่าปุ่มจะเห็นว่าปุ่มหรือว่าตัวแท็บอะไรต่างๆนะครับนะตัวนี้จะเป็นของ Twitter Bootstrap นะครับ โอเคครับเมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนนี้นะครับก็ทำการกดต่อไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ในเรื่องของการตั้งค่าฐานข้อมูล โอเคนะครับ การตั้งค่าฐานข้อมูลนะฮะ เราจะใช้ของMySQL นะครับ ชื่อ host ก็ localhost นี่แหละนะครับชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลของเราจะเป็น root นะครับ root root นะครับคือ root โอเคนะครับซึ่งรหัสผ่านตัวนี้เรายังไม่ได้กำหนดนะครับในฐานข้อมูลเราตัวนี้เว้นว่างได้ นะครับ โอเคนะครับ ชื่อฐานข้อมูลก็คือชื่อที่เราสร้างขึ้นใน phpMyAdmin จำได้ไหมครับ ของผม SSK RU Joomla 3x นะครับก็จะใส่ โอเคนะรหัสผ่านไม่ใส่นะครับใส่ชื่อฐานข้อมูลเข้าไปที่เราสร้างขึ้นนะครับในเครื่องเรานะ ของเราเองนะครับ คำนำหน้าตารางนะครับเปลี่ยนได้นะครับผมเปลี่ยนเป็น GL แล้วกัน Joomla ให้มี underscore ด้วยนะครับ คือใส่อะไรก็ได้ฮะที่มี underscore นะครับ แต่ว่าเป็นอย่าใส่คำสงวนคำว่า BAK นะครับอันนี้เป็นคำสงวน นะครับเพราะว่าเวลาที่ Joomla มัน backup ข้อมูลนะครับมันจะสร้าง คำนำหน้าว่า BAK ให้เรา นะฮะ โอเคครับถ้าใส่เหมือนผมก็ได้นะครับ JL underscore นะครับอันนี้ก็คือการตั้งค่าฐานข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ตั้งค่าฐานข้อมูลเสร็จแล้วก็กด ต่อไปนะครับ โอเค นะครับ โอเคนะครับอันนี้ เป็นสรุปภาพรวมนะครับข้อมูลตัวอย่างนะครับเราจะไม่ติดตั้งข้อมูลตัวอย่างนะครับโอเคนะ ข้อมูลตัวอย่างไม่ติดตั้งนะครับ เราจะ ส่งการตั้งค่าทั้งหมดไปยังอีเมลนี้ไหมหลังจากการติดตั้งอันนี้ก็ไม่นะครับเพราะว่า เครื่องเรา localhost เนี่ยมันส่งอีเมลไม่ได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปรวมโอเคนะครับ เป็นสรุปรวมนะครับซึ่ง ในส่วนของการตรวจสอบระบบก่อนการติดตั้งนะครับด้านซ้ายมือนะครับ จะต้องเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ ต้องเป็นสีเขียวทั้งหมด โอเคนะต้องเป็นสีเขียวทั้งหมดนี้ในกรณีที่เราติดตั้งที่เซิร์ฟเวอร์จริงนะครับเราต้องระบุ นะครับให้มันเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับอาจจะต้องติดต่อเจ้าของ host นะครับให้เขา ปรับให้เรานะครับยกเว้นอันสุดท้ายนะครับคือ configuration file ที่สามารถเขียนได้ตัวนี้เราสามารถทำเองได้ โอเคนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ Linux เราก็ปิด change mode ตัวนี้เป็น 777 นะครับในFTP นะครับ เสร็จแล้วด้านขวามือนะครับอาจจะมีสีส้มได้นะครับ สีส้มได้ โอเคนะครับนี่คือ สรุปรวมทั้งหมดเสร็จแล้วทุกอย่าง ถูกต้องนะครับเราก็คลิกติดตั้งนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของ เขาเรียกอะไรตัวโหลดนะครับตัวโหลดว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้วนะครับ กำลังสร้างตารางฐานข้อมูลนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับกำลังสร้างไฟล์เสร็จแล้วนะครับโอเคนะครับอันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้หน้าตาแบบนี้ทีนี้ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะครับให้เรากดคำว่าลบ folder installation นะครับ ลบ folder installation นะครับ โอเคนะครับ นะครับเราก็กด ปุ่มลบ folder installation นะครับกดครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับเขาจะบอกว่า folder installation ถูกลบแล้ว โอเคนะครับก็เสร็จแล้วเสร็จสิ้นนะครับ ลองกดดูหน้าเว็บดูนะฮะ ดูหน้าเว็บ นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ของเราเองที่เกิดขึ้นหลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว โอเคไหม ทีนี้ Joomla 3นะครับมันจะมี option เพิ่มเติมคือ responsive นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามัน responsive ยังไง นี่คือเราเปิดกับโน้ตบุ๊กนะครับเราก็จะเห็นหน้าแบบนี้ แต่พอเราเปิดกับแท็บเล็ตนะฮะสมมติว่าแท็บเล็ตประมาณนี้นะฮะแท็บเล็ตเห็นไหมครับ เว็บไซต์เราก็จะย่ออัตโนมัติเห็นไหม หน้า layout การจัด layout มันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะแท็บเล็ตถ้าเปิดกับมือถือแล้วครับมือถือก็ย่อลงไปนะครับสมมติมือถือหน้าจอขนาดนี้ เห็นไหมฮะ จะสังเกตว่า scroll bar ด้านล่างเนี่ยจะไม่มี เพราะว่าหน้าเว็บไซต์เรามันปรับให้ละ เปิดกับอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะมือถือ โน้ตบุ๊กนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือ responsive website responsive website โอเคนะครับนี้ก็ คือหน้าเว็บไซต์เรา เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนการติดตั้ง Joomla ง่ายไหมครับ ง่ายนะฮะ หมูมากเลยนะครับ โอเคครับ